สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืน บริษัทอินไทยกรุ๊ปจำกัด
การฟ้องคดีเรียกค่าอุปการะเลี้ยงดู บุตรจะฟ้องเองไม่ได้ ต้องร้องขอให้อัยการว่าความให้ หรืออาจเป็นบิดามารดา ฟ้องอีกฝ่ายที่ไม่ได้ให้การอุปการะเลี้ยงดูบุตรตามหน้าที่ ไม่ใช่ฟ้องในนามของบุตร หรือในฐานะผู้แทนของบุตร แต่ฟ้องในฐานะของตนเอง เป็นบิดาหรือมารดา และเป็นผู้ใช้อำนาจปกครอง
ครับช่วง2นะครับช่วงเปิดสายหน้าไมค์นะครับถ้าท่านผู้ชมทางบ้านนะฮะอยากปรึกษาอาจารย์โสพลนะครับสามารถโทรเข้ามาปรึกษาได้สดๆนะครับร่วมกับทางรายการนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านสามารถร่วมพูดคุยนะครับกับทางรายการได้อีกทางนะครับทาง SMS นะครับโดยพิมพ์ข้อความส่งมาที่ 4838377 นะครับ ก็มีช่วงนี้ยังไม่มีใครโทรเข้ามาก็นี่ครับมีคำถามจากทางบ้านใน SMS นะครับปัญหาเกี่ยวกับกฎหมายนะครับท่านอาจารย์ครับ
ครับ
เขาบอกถามว่าน้องชายไปร่วมทำร้ายร่างกายผู้อื่นนะครับจนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ น้องชายผมจะโดน ข้อหากี่ปีครับแล้วรอลงอาญาได้ไหม
คืออยากจะเรียนผู้ชมนะครับว่าการที่ทำบาดเจ็บสาหัสเนี่ยมันโทษหนักกว่าบาดเจ็บธรรมดาเช่นเป็นต่อยเขาปากแตกฟันหักอย่างนี้มันก็โทษเบาหน่อยถ้าไปใช้มีด นะครับใช้ความรุนแรงเนี่ยดูว่าบาดเจ็บสาหัสแค่ไหน ถ้าเช่นแทง3 ครั้ง4 ครั้ง5 ครั้งนี่เจตนาจะฆ่าเขาให้ตายแต่ไม่ตายนี่กลายเป็นพยายามฆ่า นะครับ ยิงเขาไม่ถูกอย่างนี้พยายามฆ่าเพราะเจตนาจะยิงเขาให้ตายเนี่ยเพราะฉะนั้นบาดเจ็บสาหัสเนี่ยโทษมันก็ <coughs> เขาเรียกว่าใช้ดุลยพินิจของศาล ส่วนจะรอลงอาญาได้หรือไม่อย่างไรมันเกี่ยวกับเรื่องของพฤติกรรม เช่นสมมุติว่า หนึ่ง กฎหมายเขาบอกว่าถ้าจำคุกไม่เกิน3 ปีถ้าทำผิดอย่างนี้นะฮะศาลบอกว่าเอาละจำคุก3 ปี
ครับ
อย่างนี้ ศาลจะใช้ดุลพินิจรอลงอาญาก็ได้ถ้าหากว่าหนึ่งจำเลยเพิ่งกระทำผิดครั้งแรกไม่เคยทำผิดมาก่อนสองสำนึกในการกระทำผิด สามจำเลยเป็นผู้เยาว์เป็นเด็ก หรือจำเลยเป็นนักเรียน หรือจำเลยต้องเลี้ยงดูพ่อแม่ที่แก่เฒ่าต้องเลี้ยงลูกตั้งกี่คน แล้วก็สำนึกต่อผิดแถลงต่อศาลให้ทราบอย่างที่หลักเกณฑ์ที่ว่ามานี้ศาลก็จะใช้ดุลพินิจในการที่จะรอลงอาญา ก็ซึ่งมีอยู่เช่นของเห็นไหมครับ มีคดี ของ ที่เกี่ยวกับปรสทรัพย์สินตั้ง 6-7 แสนล้านเนี่ย
ครับ
ศาลฟังแล้วผิดลงโทษจำคุก 2 ปี เห็นว่าคนมีอายุมากแล้ว70 กว่าแล้ว ไม่เคยทำผิดมาก่อนก็รอลงอาญาอันนี้ก็เป็นดุลยพินิจของศาล นะครับอันนี้ก็ขออนุญาตตอบให้ทราบว่า ปรึกษาทนายโดยละเอียดดูพฤติกรรมว่าน้องไปร่วมแค่ไหนอย่างไร
ครับ ครับ
ถ้าเขาคนเดียวไปรุมตีเขาเลยนั่นก็ร่วมแล้ว
ครับ
ถ้าหากว่าไม่ใช่เรื่อง เป็นสนับสนุนหรือช่วยเหลือมันก็จะมีลดโทษลงอีก อยากจะกราบเป็นอย่างนี้ครับนี่ผมกำลังเขียนหนังสืออยู่
ครับ
ถ้าเป็นตัวการเนี่ยทำเขานี่ ต่างคนช่วยเขาตีช่วยเขาฟันช่วยเขาแทงเนี่ยนี่เป็นตัวการ แต่ถ้าเราไม่ใช่เข้าไปร่วมด้วยแต่เป็นการสนับสนุน หาอาวุธให้เขาอย่างนี้มันก็อาจจะโทษก็เบาลง
ครับ
หรือช่วยเหลือไปสมมติตัวอย่างไปปล้นเขาให้เขาให้เราดู ทางให้ เป็นการบอกค่อยบอกกล่าวอย่างนี้
ครับ
มันก็จะโทษเบาลงกว่าทำเอง
ครับ
นะครับพูดแบบภาษาชาวบ้านเพราะฉะนั้น
อืม
จะรอลงอาญาหรือไม่อยู่ที่ศาลโทษจะหนักหรือไม่โทษสาหัสนี่ หนัก บาดเจ็บสาหัสคือยังไงครับ ฟันหักนี่ศาลฎีกาเคยตัดสินว่าต่อยเขาจนฟันหักนี่บาดเจ็บสาหัส แก้ม ทำให้เขาเสียรอยอย่างนี้
ครับ
นี่บาดเจ็บสาหัสแต่รักษา แขนหักนี่รักษาเกินกว่า20 วันยังไม่หายนี่ถ้าเกินกว่า20 วันก็เป็นโทษที่บาดเจ็บสาหัส
ครับ
นะครับ เอาไว้เดี๋ยวพิมพ์หนังสือมาแล้วไว้เคยมา
ฮะ
เอามาเล่ารายละเอียดทีนึงมาขายให้ท่าน
ครับ ก็มีคำถามท่านผู้ชมอีกทางบ้านอีกคำถามนะครับถามว่ามีบ้านพร้อมที่ดินนะครับก็คือเป็นของมีเป็นสามีภรรยานะครับจะทำการจำนองกับธนาคารแห่งหนึ่งนะครับแต่ว่า ภรรยาป่วยไม่สามารถมาทำนิติกรรมได้กับทางธนาคารธนาคารแจ้งว่าต้องรอให้ภรรยาหายก่อนถึงจะสามารถทำได้นะครับทำนิติกรรมได้อยากทราบว่ามีวิธีอื่นอีกไหมเพราะต้องการที่จะนำเงินมารักษาภรรยา
คืออย่างนี้นะครับเรียนท่านนะตรงนี้แหละทรัพย์สินภรรยาร่วมกันที่เคยเรียนท่านเมื่อวานก็พูดให้ฟัง เมื่อร่วมกันแล้วเนี่ยถ้าจะไปขายนี่ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมันต้องให้คนหนึ่งยินยอมให้ภรรยายินยอมด้วย ถ้าชื่อเป็นของภรรยาต้องให้สามียินยอมด้วย เพราะฉะนั้น การป่วยนี่คือทำนิติกรรมนี่ทำสัญญานะครับเรียกว่าทำสัญญากันแล้วกันในนิติกรรมภาษากฎหมาย การทำนิติกรรมธุรกรรมที่เขาว่าเนี่ย ต้องรับความยินยอมและคนที่จะยินยอมนั้นจะต้อง มีสติสัมปชัญญะ นะครับรู้สำนึกว่าเซ็นนี้เพื่อเซ็นยินยอมไปขายนะ
อืมครับ
และยินยอมด้วยความสมัครใจ
ครับ
ไม่ใช่ถูกหลอกลวงหรือถูกบังคับ
ครับ
เนี่ยแล้วก็ไอ้นี่คือหลักมันสำคัญว่าหนึ่งต้องสมัครใจไม่ถูกบังคับไม่ถูกหลอกลวง
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้น อย่างนี้ผมคิดว่าต้องเจรจากับธนาคารมีพยานรู้เห็นทำหนังสือยินยอมก็ได้ น่าจะได้หมายความว่าบันทึกคำยินยอม ของ ภรรยา เนื่องจากข้าพเจ้านายนี้นายนี้นายนี้เป็นสามีของนางนี้ต้องการจะขายโฉนดที่นี้ขณะนี้ภรรยาของเจ้าเกิดป่วยไปไม่เดินไม่ไหวไปไม่ได้ แต่ก็ยินยอมด้วยความสมัครใจจะขาย นะครับแล้วก็ มีสิทธิสัมปชัญญะ แล้วก็ได้ทำนี่เป็น บันทึกมอบยินยอมนี้ต่อหน้าพยานที่รู้เห็นเป็นพยาน จึงลงชื่อไว้สำคัญลงชื่อนางนี้ภรรยาผู้ยินยอมนี่นาย สามีผู้เขียนพยานนายจิตรกรนายโสพลเป็นพยานรู้เห็นอย่างนี้เอาไปให้จากธนาคารเขา เพื่อเป็นข้ออ้าง ว่าภรรยาเนี่ยยินยอมจริงๆไม่ได้ถูกบังคับไม่ได้ถูกขู่เข็นมีสติสัมปชัญญะ หรือไม่ในยุคใหม่เรามีโทรศัพท์ก็ถ่าย วิดีโอไปเลยเอาบันทึกไปด้วยนี่ครับผู้จัดการ ผมจะเอามารักษาเมียเมียสติดีอยู่เขายินยอมให้ขายไม่ถูกบังคับขู่เข็นหลอกลวง อย่างนี้ผมว่าธนาคารเขาน่าจะให้
ครับครับ
<laughs> นะครับ
ครับ
มีอีกไหมครับ
มีคำถามครับมีคำถาม
ถ้ามีโทรศัพท์ก็เชิญนะฮะ
นะฮะมีคำถามครับเขาถามว่าโดนเพื่อนนะครับขโมยสำเนาบัตรประชาชนนะครับและทะเบียนบ้านไป ไม่ทราบว่ามีวิธีป้องกันไม่ให้เพื่อนนำไปกู้เงินนะครับหรือทำบัตรเครดิต ได้ไหมครับมีวิธีไหมครับหมายถึงว่าเพื่อนเนี่ยขโมยบัตรประชาชนกับทำเบียนบ้านไปเนี่ยครับก็เลยว่าถามว่ามีวิธีป้องกันไหมไม่ให้เพื่อนนำไปกู้เงินหรือไปทำบัตรเครดิตเนี่ยครับ
ประการแรกเรื่องบัตรเครดิตมันต้องแจ้งธนาคาร
ครับ
นะครับไปแจ้งก่อน สอง ต้องไปทันทีไปที่โรงพักเลยฮะ ไปแจ้งความไปเขาลงประจำวันไว้เป็นหลักฐานว่าวันนี้ของเราเพื่อนในนี้นี่ขโมยบัตรของเราไปแล้วก็บัตรเครดิตไปบัตรประชาชนไป ผมกลัวจะเอาไปใช้ในทางสิ่งที่ไม่ถูกต้องขอให้ลงประจำวันไว้เป็นหลักฐาน แต่ถ้าจะว่าไปอีกทีหนึ่ง ถ้าหากว่าเขาขโมยไปเนี่ยเขามีความผิดฐานลักทรัพย์
ครับ
บัตรประชาชนก็คือทรัพย์ของเรา บัตรเครดิตก็คือทรัพย์ของเรา นะครับเพราะงั้นเราไปแจ้งความว่าหนึ่งเขาเนี่ย มันตำรวจดำเนินคดีฐานลักทรัพย์ก็ได้ นะครับลงแจ้งความขอดำเนินคดีลักทรัพย์แล้วก็ขอบันทึกว่า แล้วเขาจะต้องอายัดไปทางที่ พวก บัตรเครดิตก็ธนาคาร ระงับการจ่ายนะครับ โดยสรุปก็คือว่าต้องไปแจ้งความโดยรีบด่วน นะครับให้ดำเนินคดีกับคนขโมยบัตรประชาชน ครับ
ครับ
มีสายจากใครครับ
มีสายเข้ามาคุณมงคลครับจากชลบุรีคุณมงคลเชิญครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับเชิญครับท่านครับ
ผมขออนุญาตเรียนปรึกษาอาจารย์ทั้งสองท่านนะฮะ
ครับ
ผมซื้อหมู่บ้านอยู่ที่หมู่บ้านแกนที่ชลบุรีนะฮะ
ครับ
ครับ
สมมุติว่า โครงการ ขอจด ก่อสร้าง บ้านจัดสรร200 หลัง
ครับ
ครับ
ประมาณนี้นะฮะ แล้ว โครงการได้ซื้อที่ต่อ ขยายพื้นที่ไปอีกประมาณ40 หลังโดยไม่ได้ขอจดขยายพื้นที่ ขยายเฟส
ครับ
แล้วของเก่าก็ยังไม่เสร็จ ของใหม่ก็มาหลอกขาย
ครับ
ผมได้ยื่นจดนิติกับกรมที่ดินกรมที่ดินไม่สามารถติดจดให้ได้
ครับ
เนื่องจาก เฟสมันมากกว่าที่เขาขอไว้กับกรมที่ดินครับผม
ครับ แล้วคุณสงสัยไงครับ
อยากทราบว่าโครงการมีความผิดหรือไม่เพราะว่าใช้สาธารณูปโภคตัวเดียวกันกับของเดิม
ผมว่าอย่างนี้คุณมงคลนะฮะแนะนำอย่างนี้ครับทำเรื่องไปถึงเจ้าพนักงานจังหวัดชลบุรีเลย
ครับผม ครับ
ทำเรื่องไปเล่าให้คุณฟังอย่างนี้แหละ แล้วคนที่รับผิดชอบเรื่องนิติบุคคลที่คนจดก็คือเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดชลบุรี
ครับ
การที่อนุญาตต่างๆก็อยู่ที่เจ้าพนักงานจังหวัดชลบุรี นะครับเมื่อเขาไม่ทำให้ถูกต้องเขาก็จะดำเนินการไป สองอันหนึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องถึงสคบ.สำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคเพราะการสร้างดังกล่าวทำไม่ถูกต้องแล้วก็จดทะเบียนไม่ได้ทำให้เราเสียหาย เขาจะมีคนส่งเข้ามาช่วยและเขาจะมีทนายไปที่ปรึกษาดูแลให้ด้วยนะครับ
ครับผม
ทำหนังสือถึง2ฉบับอันหนึ่งถึงผู้ว่าการจังหวัด
ผู้ว่าราชการใช่ไหมฮะ
ผู้ว่าการจังหวัดเล่าเรื่องที่เล่าให้ฟังอย่างนี้อันที่สองถึงเลขาธิการสคบ.คุณจิรชัยซึ่งเคยมาออกรายการที่นี่ด้วยกันนะครับ
ครับผม
โอเคครับ
ถ้าเราเข้าไปพบด้วยตัวเองนี้ได้หรือไม่ฮะ
ผมคืออยากจะขอประทานโทษนะถือโอกาสบอกตอบคุณมงคลบอกพี่น้องด้วยพูดแต่ปากได้ไหมได้แต่ถ้าเขาไม่ทำเรื่องให้เราไม่มีอะไรอ้างอิง
อ๋อ ครับครับผม
ถ้าเราทำเรื่องส่งให้เขาเสร็จเราไปเองเนี่ยให้เขาเซ็นรับมาสำเนาเก็บเอาไว้
เนี่ยครับผม
เขาจะต้องดำเนินการตามหน้าที่ถ้าไปดำเนินการเขาอาจจะมีความผิด มันเป็นประโยชน์สำหรับเรา
ครับผม ครับ
หรือถ้าเราไม่ไปพบด้วยตนเองเราส่งทางไปรษณีย์ตอบรับ นะครับเก็บมีสำเนาพิมพ์ไว้2ใบใบหนึ่งส่งไปแล้วก็อีกใบหนึ่งเก็บเอาไว้
ครับผม
แล้วก็หลักฐานการเขาได้รับเสร็จกลับมาเก็บเอาไว้
ครับผม
นะครับทำไมผมถึงพยายามจะบอกพี่น้องว่าให้ทำเป็นหนังสือเพราะว่า
ครับ
เขาต้องตอบ
เป็นหลักฐาน
ต้องหนึ่งเขาต้องดำเนินการนะฮะ ท่านผู้ว่าได้รับเสร็จต้องสั่งการเลยว่าเกี่ยวข้องอย่างนี้อย่างนี้ให้ไปตรวจสอบแล้วรายงานผลให้ผู้ว่า
ครับ
คนได้รับรายงานถ้าคุณไม่ทำคุณก็มีความผิด เรียนไปถึงเลขาสคบ.เขาก็จะส่งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ
ครับผม
มีทนายคำปรึกษา นะครับแต่ถ้าพูดแต่ปาก
ครับผม
พูดมาเสร็จแล้ว เขาอาจจะลืมเขาไม่สนใจก็ทำอะไรไม่ได้ นะครับอันนี้ก็เรียนให้ทราบครับขอบคุณมากคุณมงคลครับขอบคุณครับ
ครับ ครับผม ครับด้วยความขอบคุณอย่างสูงนะทั้งสองท่านครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับงั้นช่วงนี้ก็เบรกสักครู่นะครับช่วงหน้าเปิดสายหน้าไมค์อีกครั้งนะครับ